สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น รอบนี้เรามาเที่ยวที่ไหน
เชียงใหม่
เรามาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่กัน ช่วงที่เรามาเนาะมันเป็นช่วงหน้าฝนเพราะว่าเราสองคนอยากมาดูนาขั้นบันไดที่แบบเขียวสุดๆ
หน้าฝนใช่ เขียว
100% ก่อนที่เราจะเข้าไปดูนาขั้นบันได เรามาแวะดูนี่
ผาช่อ
ผาช่ออยู่ในอุทยานแห่งชาติแม่วางเนาะ
แม่วางเนาะ
คือที่เราอยากมาเพราะเขาเห็นเขาบอกว่าผาช่อ
มันเป็น
เป็น เหมือนกับ
หินเนาะ
หน้าผาสูงซึ่งมันมีอายุประมาณเป็นล้านล้านปีเลยอะ
5 ล้านปี
5 ล้านปีเลย
ใช่
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในอุทยานตอนที่เข้ามาเราจะเสียค่าเข้าคนละประมาณ20 บาทเนาะแล้วก็ถ้าเป็นรถอะ
20 รถยนต์
รถยนต์อะ
สี่ล้อ
ก็จะเสีย30
30
บาทแต่ถ้าเป็นคนต่างชาติจะอีกเรทหนึ่งพอเราขับเข้ามาใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบ เนี่ย ที่จอดรถ มันจะมีลานจอดรถที่1ที่2อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครอยากแบบ เดินเยอะหน่อยอะไรเงี้ยก็ร้านนี้เลยร้านแรก <laughs> เนี่ย
ไปเข้าไปดู ลานแรกถ้าสมมุติเราจอดลานแรกเราจะเดินไปผาช่อเราต้องขึ้นบันไดเป็น100ขั้นเลยอะ
ใช่
เราก็เลยตัดสินใจ
<laughs> ไม่เดิน
ว่าเราจะมาดูวิวเฉยๆแล้วเดี๋ยวจะไปอีกลานจอดรถนึง
ใช่ อันนี้ดูจุดชมวิวตรง
ลานจอดรถที่1ก็จะมีร้านกาแฟด้วย
ถึงแล้ว
จุดชมวิวผาช่อ
แท้แด
ก็ถ้าเราอยากจะไปผาช่อใช่ไหมเขาก็บอกให้เราเดินลง
เดินเนี่ย
บันไดไปประมาณร้อย
100ขั้น100 กว่าขั้น
กว่าขั้นใช่ไหม
แล้วก็เดินอีก
แล้วเสร็จแล้วก็จะไปถึงผาช่อแล้วก็จะเดินขึ้นบันไดตรงผาช่ออีกประมาณ70กว่าขั้น
ใช่
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่มากับผู้สูงอายุ หรือว่าไม่อยากเดินบันไดนะเราก็ไปอีกลานจอดรถนึง
มันจะมีทางลาดเนาะ
ใช่เราไปอีกลานจอดรถนึงมันจะไม่ต้องขึ้นบันไดเลยเป็นทางลาดอันนี้เราปล่อยเพื่อนๆดูวิวที่จุดชมวิวก่อน
ใช่ นี่วิวก็จะประมาณนี้เลยนะคะเห็นต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย นี่นะคะถ้าอยากเดินศึกษาธรรมชาติก็นี่เลยเดินตรงไปตรงนี้เลย
ลานจอดที่1
นี่ก็จะเป็นบันได
แล้วเราก็จะได้ไป เราก็ได้ดูวิวไปด้วยเนาะ
ใช่ ก็ดูต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่เอาอ่ะเราขี้เกียจเดินอ่ะ
ไป อันนี้เปิดตอน 8:30 นแล้วก็ปิด 4:30 นนะ เราไปดูผาช่อเร็วๆกันดีกว่า
ใช่ ค่ะไปค่ะ ตอนนี้เราถึงที่ลานจอดรถที่3แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมวิวที่ผาช่อกัน
ใครอยากมาผาช่อแล้วเดินใกล้ๆนะแบบใกล้ๆเลยมา
500 เมตรเนาะ
จุดจอดรถที่3เลยจุดจอดรถที่1มานิดนึง
นี่เขาเขียนไว้400เนี่ย400 เมตร
400 เมตรเนี่ยเหรอ
ใช่
เดินไปแต่มันเดินทางลาบไง
อันนั้นต้องขึ้นบันไดนะ
ก็ไกลไม่400 เมตรเนี่ย
400 เมตรยังไกลอีกเหรอ
นี่ไงมันจะเป็น
โลอะ
ธารน้ำไหล
ทานน้ำ
นี่เหรอเขาให้เราเดินอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวขออ่านประวัติศาสตร์นิดนึง เขาจะมีป้ายเล่าให้ฟังความรู้เราไม่มีเลย เขาบอกว่าผาช่อเป็นลักษณะธรณีสันฐานที่เกิดจากการผุพังและกัดกร่อน ซึ่งมีทั้งชั้นตะกอนกึ่งแข็งตัวและชั้นตะกอนที่ยังไม่แข็งตัวเป็นหินประกอบด้วยชั้นตะกอนตะกรวดซึ่งมีขนาดเม็ดใหญ่มีเหล็กเป็นตัวเชื่อมประสานจึงมีสีแดงน้ำตาลเข้มแข็งแรงกว่า ทนต่อการผุพังมากกว่า โอ้เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงช่วงผาช่อตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยเสมือนรอยจารึกทางธรณีวิทยาที่บอกให้ทราบว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะต้องเกิดขึ้นอีกในอนาคต
เราอยู่ไหน
ปะ เราอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้เราอยู่ในป่า เมื่อเช้าว่าเขาบอกว่ามัน
นี่เหรอเดินตามนี้เหรอ
ฝนตก ใช่
นี่ไงทาง
เมื่อเช้าฝนตกก็เลยทำให้มีน้ำนี่แหละมั้ง ไหล เราจะไม่โดนน้ำป่าใช่ไหม
ไหลจากในป่าเลยนะ นี่ไงน้ำป่านี่ นี่เป็นลำธารเล็กๆเลยนะ
ตรงนี้เขาบอกว่ามันใช้สปาเท้าก็คือเนี่ยให้เราอะถอดรองเท้าใช่ป่ะ
ถอดรองเท้า เอาพี่ก็ถอดรองเท้าเดิน
ถอดรองเท้าเราก็เดินแล้วเราก็จะแบบได้นวดเท้าไปด้วย
เป็นไงรู้สึก
เจ็บ
เฮ้ย มาเร็วมาเร็ว มาหน้าฝนก็จะเจอแบบนี้แหละเนาะ
มาหน้าฝนน้ำจะเป็นสีนี้เลยอะ
ไม่รู้ปกติมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ
ช่วงที่พวกเรามาช่วงนี้นะทุกคนคือช่วงประมาณกลางเดือนกันยาซึ่ง มีข่าวว่าแบบพวก depression พายุเนี่ยเข้าภาคเหนือ
พายุโซนร้อน
เชียงราย ลำปางน่านอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เชียงใหม่ตั้งแต่ที่เรามามันก็ยังไม่ได้ตกหนักมากจุดที่เราอยู่อะ เมื่อเช้ามีฝนตกแล้วก็หยุดไป
ไปตรงไป สองข้างทางก็จะ มี
นี่ไง ปอน
ต้นไม้อันนี้ไง
เขาจะเขียนว่าสปาอุ้งเท้าก็
แล้วเมื่อกี้
คือเมื่อกี้แหละเขาเรียกว่าสปาอุ้งเท้าก็คือเดิน
หรือไม่เราก็เดินตามเนี้ยก็มีหินเต็มไปหมดเลย อุ้ย นี่มัน เห็ดยักษ์ ยักษ์ไหมดูดิ ขนาดแบบใหญ่มาก
นี่เขาเรียกว่าปลงป่า
ต้นปลง
เป็นพืชโบราณยุคไดโนเสาร์
ไป อ๋อแสดงว่าแต่ก่อนมันก็คือเป็น ลำธารอย่างนี้แน่เลยเนาะ ถ้าหน้าแล้งอาจจะไม่มีน้ำ
มาสู่สถานีที่
หม่อนลองแหง ปะ ไม่กี่ก้าวเองเนี่ย
ไม่ไกลแค่นี้เอง
สู้ <laughs> ปะค่ะ
ตอนแรกคิดว่าไม่ไกลเราเห็นนี่ที่พัก ปรากฏว่าป่ายังมีขึ้นอีก
ก็ยังต้องเดินบันไดอีก หลายขั้นเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้เหนื่อยมากนะ ให้ดูดีกว่า ความสูง
หัวใจเต้นแรง เหนื่อยอ่ะ ไปค่ะถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปชมความงามของหิน5 ล้านปี นี่ตรงนี้ก็สวยแล้วเนี่ย เป็นเสาหินเลยอ่ะอาจจะได้ยินเสียงหอบนิดนึงนะ เพราะเหนื่อยมาก ไปค่ะ พร้อมยัง
ระยะทางเท่ากันครับ ใช่ครับ แต่ว่าถ้าไม่มีน้ำนี่คือจะเดินง่ายกว่าครับ
โอ้ย ว้าว
เจ้าหน้าที่เขาดูแลดีเนาะ
ใช่
ตั้งแต่เข้ามาทุกจุดเลยอ่ะ ว้าว
สวยเนาะ ว้าวอ่ะ <laughs> สวยอ่ะ
มันยังมีซอกๆเดินออกมาได้อีกเนาะ
ใช่ก็เดินลงมาเนี่ย
เลี้ยวขวา ที่นี่ผึ้งเยอะมากเลยอ่ะต้องระวังเพื่อนแต่อย่าไปตีมันนะเจ้าที่บอกถ้าตีมันมันจะเรียกพวกมัน
ถ่ายมุมนี้ก็สวยนะ
ขาออกมันเดินได้สองทางคือกลับมาทางขาเข้าใช่ไหมแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือเนี่ย
ห้อมกองกีด
ทางเนี้ย เขาจะไม่ต้องจะเป็นทางลาบเดินลงไปเรื่อยๆไม่มีบันไดแต่ว่าข้อเสียของหน้าฝนก็คือเนี่ยมันจะมีน้ำเฉอะแฉะหน่อย
แล้วก็จะมีน้ำ
แต่วันนี้เราใส่รองเท้าแตะเนาะเราเปียกได้เราก็ จัดเลยจะได้เดินทางใหม่ด้วย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกดึกดำบรรพ์
พร้อมกับบุคคลดึกดำบรรพ์ อ๋อเขาบอกเป็นโลกดึกดำบรรพ์ใต้แม่น้ำปิงเมื่อก่อนมันเป็นแม่น้ำเลยใช่ไหม
เขาบอกตรงนี้มันเคยเป็น แหล่งน้ำมาก่อน
ผึ้งเยอะมากเลย
ตรงนี้เย็นดีนะ
ทางมันจะ คือถ้ามาหน้าหนาวก็คงจะเดินสบายกว่านี้ อันนี้ผึ้งตามมาตลอดทางเลย มีรังผึ้งอยู่ที่ตรงผานั่น
หลังเบลอเลยนะ ใช่หลังเล็กๆนะคะ เห็ด
แต่เขาก็ไม่ทำร้ายเรานะถ้าเราไม่ได้ไป ทำอะไรเขา
โอ้ดูทางเดินเป็นอย่างนี้
โหทางเดินมันเป็นเหมือนน้ำตกเลยอะ
เป็นหินชั้นๆเลย
สไตล์นี้สไตล์นี้
อืม แคบเลยแหละ
เดินให้มันลำบากเนาะ กลับทางเดิมมันก็ง่ายกว่าอยู่แล้ว
สวยนะ สวยนะคะ
ตอนนี้มีน้ำ หยดจากชะง่อนหินนิดนึงด้วย โหเดินตรงนี้ก็แบบ มันดีนะ ก็
ใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ ไม่ค่อยมีคนเดินหรอกนะ
ไม่มีใครเดินอ่ะส่วนมากเขาจะกลับ
เฮ้ยมีรอยเท้า มีรอยเท้า มีคนมา
ทางเดิมกันส่วนมาก
เขาบอกห้ามเดินออกนอกเส้นทาง
ถึงแล้ว มันจะมาบรรจบกันตรงนี้
ทางตรงที่ทางขึ้นบันได
อ๋อที่เมื่อกี้พี่เดินลงมาเล่นเนี่ย
ใช่ พี่ก็เดินตรงไปตรงนู้นเลยดิ
อ๋อ
นี่ไงเราถึงก่อนเลย
ถึงก่อนเลยเขาเดินถึงทางออกแล้วมั้ง
นี่ โอ้เย็นดี
น้ำเย็นดีเนาะ
ใช่
แค่ว่ามันเป็นสีแบบสีโคลนสีทราย แต่น้ำแบบเย็นเจี๊ยบเลย
เดินเหนื่อยแล้วก็ได้เวลาที่ต้องกลับแล้วนะคะ ไปกันค่ะ เชียงใหม่หน้าฝนยังมีที่เที่ยวอื่นๆอีกนะคะ ไปเที่ยวกับพวกเรากันต่อในคลิปหน้าค่ะ
ถึงแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Worldwide Pond ด้วยนะคะ